พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
ผลประกอบการนะครับไตรมาส 1 ปีนี้ดีขึ้นเห็นจากตัวเลขทั้งกำไรทั้ง EBITDA ที่เพิ่มขึ้น ต้องบอกว่ามาจาก 2 ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกสถานการณ์ทางเศรษฐกิจสถานการณ์เรื่องการก่อสร้างที่พี่รุ่งโรจน์ว่าเนี่ยดีขึ้น โดยเฉพาะกรุงเทพปริมณฑลและหัวเมืองท่องเที่ยวต่างๆ การก่อสร้างคึกคักเริ่มมีนักท่องเที่ยวเขาก็จะเริ่มปรับปรุงโรงแรมรีสอร์ทการค้าขายพวกร้านค้าก็เริ่มปรับปรุงเพื่อจะค้าขายนะฮะอันนี้ก็เป็นเศรษฐกิจที่คึกคักขึ้นนะฮะก็ส่งผลต่อเรานะฮะว่าทำให้ยอดขายเราขยับดีขึ้น แต่ประการที่ 2 มาจากความสามารถในการลดต้นทุน ต้นทุนพลังงานสูงมาก Q ที่แล้วเนี่ยเราเจอหนักเลยอ่วมเลย เราก็พยายามสิ่งที่เราทำก็คือตัวที่เห็นบนเนี่ยนะพลังงานทางเลือกแทนที่เราจะเผาด้วยถ่านซึ่งราคาแพงขึ้นมาหลายเท่าตัวเนี่ยเราก็เอา biomass หรือว่าพลังงานชีวมวลหลาย ๆ อย่างมาทดแทนการเผาถ่านทำให้ตอนนี้เนี่ยเราพุ่งขึ้นไปสัดส่วนพวกนี้พุ่งขึ้นไปถึง 38% เพิ่มขึ้นมาประมาณ 4% จาก quarter ที่แล้วถ้าเราได้ 2 เด้งคือ 1 ต้นทุนลดแน่นอน เพราะว่าต้นทุนพวกนี้ถูกกว่าถ่านหินค่อนข้างเยอะ ประการที่ 2 ก็คือรักโลก คือพวกนี้ก็คือสิ่งที่เป็นเชื้อเพลิงที่ไม่ได้เราเรียกว่า renewable ก็คือสามารถปลูกทดแทนได้เรื่อยๆนะเป็นสิ่งที่รักโลก ประการแรกเราก็ทำเรื่องเชื้อเพลิงพลังงาน ประการที่ 2 เราทำเรื่องพลังงานไฟฟ้า แต่ก่อนเนี่ยซื้อมานะตอนนี้ก็ตกใจกันทั่วหน้า เราเนี่ยเรียกว่าตกใจน้อยหน่อย เพราะว่ามี solar farm solar roof ซึ่งเราที่โชว์เนี่ยเฉพาะที่โรงปูนแก่งคอยมีทั้งหมดตอนนี้ 179 เมกะวัตต์เพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะจาก quarter ที่แล้ว แล้วก็เราทยอยเพิ่มขึ้นทุกๆ quarter เป็นสิ่งที่ทำให้เราลดค่าไฟลงเยอะเลยจาก 5 บาทกว่าของเราเนี่ยฮะเราเป็นอุตสาหกรรมนะครับมาเหลือประมาณสัก2บาททำให้ 2 เด้งเหมือนกันนะฮะก็คือค่าพลังงานลดลงเป็นพลังงานที่รักโลกเหมือนกันคือใช้ไฟฟ้า อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราทำกับตัวเรา เราเริ่มทำกับตัวเราก่อนในเรื่องรักโลกนี่ทำเต็มที่ แต่สิ่งที่เราทำต่อก็คือเราทำให้กับลูกค้าด้วย อันนี้ก็จะเห็นว่าปูนโครงสร้างสูตรไฮบริดเนี่ยเราทำมาหลายปีแล้วนะ แต่ตอนนี้เรามาถึงจุดที่น่าพอใจจุดหนึ่งก็คือเราเปลี่ยนไปได้ 50% แล้ว อาจจะนึกภาพไม่ออกนะฮะว่ามันได้ประโยชน์ยังไง ก็ต้องขอบอกว่าลดการปล่อยคาร์บอนเนี่ย 80,000 ตันต่อปี ท่านก็อาจจะบอกว่าโหนึกภาพยาก 80,000 ตันนี่มันขนาดไหน คิดง่ายๆ เท่ากับต้นไม้ 8 ล้านต้นต่อปี เท่ากับพวกเราเนี่ยปลูกต้นไม้ 8 ล้านต้นต่อปี เฉพาะทำเรื่องนี้นะ เห็นไหมฮะว่า Impact มันขนาดไหนนะฮะในการลดคาร์บอนหลายๆโครงการชั้นนำที่พวกเราเห็นเลยเนี่ยใช้แล้วนะฮะอย่างเช่นอันนี้ผมขอยกตัวอย่างโครงการ One Bangkok ใช้ปูนโครงสร้าง SCG สูตรไฮบริดเนี่ยในการทำ ตามมาตรฐานอาคารเขียวซึ่งถือเป็นอาคารเขียวแล้วก็อันนี้เป็นเรือธงของอสังหาใหม่ของเราเลยซึ่งแบบของทางวันแบงคอกเลยนะครับซึ่งใหญ่ใหญ่มากต่อไปเขาเสร็จแล้วเนี่ยเป็นล้านตารางเมตรอันนี้ก็รักโลกจริงๆมีอีกหลายโครงการโครงการย่อยๆอย่างใกล้ๆเนี่ยของศุภาลัยรัชดาวงศ์สวัสดิ์ก็ใช้ของเราทั้งหมดเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าปูนไฮบริดโครงสร้างของเราเนี่ยเริ่มแพร่หลายไปแล้วอันนี้คือสิ่งที่เราทำให้กับลูกค้ายังมีอีกต่อไป solar roof Q เนี่ยเราโตจาก Q ที่แล้วเนี่ยเรื่อง solar roof 300 กว่าเปอร์เซ็นต์พูดง่ายๆคือโต3เท่ากว่าแสดงว่าทุกคนเจอทั่วหน้านะฮะค่าไฟที่แพงถ้าใช้อันนี้ปุ๊บเนี่ยจะลดลงเยอะเลยใช้ solar roof ลดแล้วก็เป็นที่นิยมมากอันนี้คือลดต้นทุนพลังงานของเจ้าของบ้านและเรารักโลกด้วยตอนนี้เราทำอะไรทุกอย่างเนี่ยต้องรักโลกด้วยหน้านี้ก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่เราเรียกว่า SCG Air Scrubber เป็นระบบบำบัดอากาศเสียพร้อมลดการทำความเย็นนะฮะก็คือลดไฟฟ้าอะไรนะของระบบปรับอากาศได้สูงถึง 30% คร่าวๆก็อยู่ประมาณ 20-30% อันนี้เป็นตึกขนาดใหญ่ซึ่งมีหลายตึกทั้งในประเทศไทยและก็ในต่างประเทศเช่นในสิงคโปร์เนี่ยใช้แล้วอันนี้เป็นเทคโนโลยีของบริษัทชั้นนำในอเมริกาที่ชื่อว่า Envirit เป็นเทคโนโลยีที่สามารถลดพลังงาน 20-30% นี่เยอะมากนะฮะโดยเฉพาะตึกขนาดใหญ่ซึ่งพอลดพลังงานการใช้เนี่ยแน่นอนมันก็ลดการปล่อยคาร์บอนลดการใช้ฟอสซิลฟิวลดการใช้ไฟฟ้าจากฟอสซิลยังฟอกอากาศฟอกคาร์บอนไดออกไซด์ออกด้วยดีต่อสุขภาพด้วยอันนี้ก็ทำได้2เด้งเหมือนกันทั้งหมดเนี่ยก็เป็นนวัตกรรมใหม่ๆที่เราออกมาให้กับลูกค้าของเราได้ลดค่าใช้จ่ายและก็ลูกค้าได้รักโลกด้วยนะครับ